เป็นเรื่อง
โหผ้าเต็มเลยอะ
แสดงว่าของดีจัดเลย
ค่ายไหนวะ
คนมาเลย เออนี่มันขอบขันอีกอันกันนะอย่าให้มันโดนขอบขันในเนี่ยเนี่ยขอบขันเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มึงเทน้ำออกก่อนดิ
เดี๋ยวเสร็จนี่ก่อน แกน้ำฉีด
ค่อยๆใจเย็น
เอาน้ำฉีดเออขันเว้ย
ขัน ขันขันความมันมันมีอีกไงไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยในเห็นไหม
อืม ผ้าดิบเว้ยผ้าเก่า
ไหนผ้า
เหงื่อเต็มเลย
ไหนวะ
เนี่ยแกไม่เห็นเนื้อผ้าเก่าไหม
ของมึงเด้อเนาะไอ้เงิน
เออวะเนี่ย
เออผมเอามัดเครื่องกันไว้อะ
เฮ้ยน้ำเข้าแล้ว
มันหนักนะมึงไม่ใช่มันเบา
หนักดิหนักดิ
กระขันทั้งสองสามลูกนะ
ขันซ้อนกันนะนะ
ขันหลายลูก
อืมขันซ้อน
ดูแล้วเป็นลายนักสัตว์เด้อ
อืม
แทรกเลยอืม
แต่มันเขย่าดังนี่สิ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งฉีดมองไม่เห็น
น้ำเข้าไปแล้วบุ๊ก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 
เบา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 ใจเย็น
น้ำจะไหลไปถึงหอนู่น <laughs> เจ้าหน้า
มันก็เลี้ยวรูนี่แล้ว
มึงก็เทน้ำออกก่อนเด้
เดี๋ยวนี้
มันหลุดนะ เออปิดมันไว้บ้าง งัดออกเลยนะมันแตกแล้วเออ
อืม ค่อยๆดีนะป๊อก
เฮ้ยฝามันนั่นน่ะเฮ้ยพาน
เออว่าพาน
ผ่านผ่านผ่าน
พานตูดพานว่าอาจารย์
คานคว่ำลง
ตูดแหละที่ดังอะ
ฮะ บ่าไง
ใช้ดีๆใช้ดีๆยังสมบูรณ์นะเนี่ย
มันดังแปลกๆกันเนาะ
สมบูรณ์นี่นี่ขอบวิ่งมานี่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 
เออทำดีๆสมบูรณ์อยู่
เนี่ยผ้าเนี่ย
น้ำฉีดสิ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งฉีดอย่าเพิ่งฉีด
ค่อยๆไล่ไปมันเป็นดินทรายเดี๋ยวก็
ดินทรายอะง่าย
ให้มันโดนน้ำมันแป๊บเดียวเนี่ย เราไม่ได้แช่นะนี่ลุยเลย ฉีดน้ำไว้ฉีดน้ำ
ต้องถอยนะ
ฉีดน้ำจ้ะ
ปล่อยนี่ทีอะ
แรงเลยเหรอ
เออ เอาพอก่อนพอก่อน
เพราะวันเออ
พอก่อน
ปิดแล้ว
ลายผ้าเต็มเลยอ่ะ หอมว่ะ
เปิดง่ายๆดู
หอมอะไร
หอมตีนไฟว่ะ